อะไรนะผัวหลงอะไรสักอย่างนี่ครับผมไม่แน่ใจ ภาพผัวหลงนะครับ นี่คือ แสงอรุณสาดมาบนรวงข้าวที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับมีรวงข้าว มีทิวเขา สองลูกของเรานะครับเขาสำคัญซึ่งเป็นแหล่งน้ำของจังหวัดหนองบัวเราเนี่ย ภูพาน น้อย นะครับกับ ภูพานเก้าใช่ไหม สอง เขาเนี่ย ก็อยู่ในแผ่นป้ายนี้เหมือนกัน นะครับ ลองมาก็ เป็นหนองบัวลำพูของเรานะครับหนองบัวมีหนองบัวนะครับ เขาบรรจงเอาไปวางรูปไว้ได้เหมาะสมสวยงามมากที่สำคัญที่สุดที่ผมบอกว่าท่านสามารถไปขึ้นหิ้งบูชาไว้ได้ก็คือมีศาลสมเด็จพระนเรศวรมุมขวามือด้านล่างนะครับ ศาลสมเด็จพระนเรศวรเราก็รู้อยู่แล้วเป็นความสำคัญของจังหวัดเราเลยนะครับก็คือท่านมีบุญญาบารมีเราสามารถกราบไหว้บูชาขอพรแล้วคุ้มครองเราได้เวลาเราขับรถนะครับถ้าเรา ขึ้นรถเรากราบไหว้บูชาท่านทุกครั้งเนี่ยท่านคุ้มครองเราไปทุกที่ เพราะงั้นความสมบูรณ์ความสวยงามของป้ายทะเบียนรถเราสวยงามมากถ้าท่านไม่ใช้ท่านขึ้นหิ้งบูชาก็ได้พออีก5 ปีข้างหน้าลูกชายท่านโตท่านก็ไปติดให้รถชายท่าน ไม่มีใครไปเอาคืนท่านได้เลยนะครับนอกจากท่านจะโอนให้คนอื่น ได้เลยถ้าท่านต้องการโอนเป็นสิทธิ์ ท่านใช้ป้ายทะเบียนรถเก่าอยู่ท่านอยากเปลี่ยนท่านได้เปลี่ยนเดี๋ยวนั้นท่านไปหาขนส่ง ท่านได้สิทธิ์นะครับเรา ใครซื้อป้ายทะเบียนรถสวยเนี่ยผมให้นโยบายไว้แล้วบริการพิเศษพิเศษกว่าผู้อื่นนะครับ ก็ ต้องเรียนท่านไว้ ได้ครับท่านจะจดทะเบียนอะไรที่ไหนจะโอนจะย้ายจะถ่ายให้ใครได้หมด นะครับเป็นสิทธิ์คือเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านเลยเป็นกรรมสิทธิ์ เป็นมรดกทรัพย์สินของท่าน
คือท่านปลัดจังหวัดถามว่า อยู่จังหวัดอื่นมีป้ายทะเบียนอื่นถูกไหมครับก็เหมือนที่ท่านประสงค์ว่าอยากให้ท่านมาอยู่หนองบัวขอให้เปลี่ยนมาใช้ป้ายหนองบัวนะครับก็พอจดปั๊บก็จะเปลี่ยนป้ายท่านเลยนะครับเปลี่ยนเป็นหนองบัวได้เลยแล้วก็ท่านจะได้เสียภาษีให้คนหนองบัวนะครับก็ขอบคุณคือสรุปประการแรกคืออย่างนี้ครับ การที่เรามาประมูลทะเบียนเลขสวยประการแรกเป็นการทำบุญ นะครับเราประมูลเงินที่ได้ นะครับเราต้องใช้ป้ายทะเบียนอยู่แล้ว นะครับแต่ว่ารบกวนท่านว่าป้ายนี้เป็นป้ายที่สวยที่คัดเลือกมา300กว่ากับอีก100ที่ตกค้างที่คัดมาสุดเจ๋งและที่คนอยากได้ นะครับเราก็เลยมาประมูลเพื่อจะเอาเงินรายได้ส่วนแรกก็เอามาเป็นกองทุนต่างๆช่วยเหลือกิจกรรมสงเคราะห์ถูกไหมครับผู้พิการกลไกต่างๆมีและส่วนหนึ่งเงินส่วนหนึ่งก็จะคืนมา 10% ให้จังหวัดนะครับเพื่อจะใช้กลไกต่างๆก็เอามาเพื่อประโยชน์ของจังหวัดอันนี้คือส่วนแรกในการประมูล ส่วนที่สองในตัวป้ายมีความศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์คือมีอัตลักษณ์ในวิถีหนองบัวในป้ายนะครับทั้งความเป็นมาประวัติศาสตร์ความเชื่อและที่สำคัญผมเห็นท่านโฆษกเอาป้ายไปให้หลวงปู่บุญมาวัดป่าสุกเกษมคือเรามีความเชื่อท่านไหมออกรถต้องไปเจิมรถถูกไหมครับเพราะเราเชื่อพวกนี้เชื่อในความผูกพันความเห็นก่อนที่จะมาประมูลนี่ ไปเจอพรมน้ำมนต์มาหมดแล้วนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่ในป้ายและตัวป้ายนี้ก็เป็นกรรมสิทธิ์นะครับไม่ใช่ของหลวงถูกไหมครับเป็นของท่านนะครับท่านจะตกทอดใจยากคือเป็นของท่านแล้วนะครับเป็นกรรมสิทธิ์ในตัวของเราเองนะครับอันนี้คือตัวป้าย ส่วนที่3ในการประมูลใน300หรือ400นี่ก็มีหลายระดับไอ้ตัวแพงหมายเลขแพงก็มีถูกไหมครับเดี๋ยวท่านไปดูละผมดูเขาแบ่งนะครับราคาก็แพงเริ่มต้นก็แพงประมูลก็แพงเงินประกันแต่ส่วนหลักพันก็มี นะครับผมดูแล้วหลักพันก็มีขึ้นอยู่ว่าท่านชอบตรงไหนถูกไหมครับท่านอาจจะว่ามาอยู่หนองบัวขอป้ายที่ลึกหนองบัวถูกๆและตัวเลขอาจจะคนไม่แย่งกันเยอะนะครับก็ไปเลือกประมูลนะครับตรงนั้นได้แล้วก็ท่านขนส่งพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกคือไม่ต้องอย่างท่านปลัดจังหวัดอยู่โคราชอาจจะไม่ไปโคราชมาแค่นี้เราโอนให้หมดเลยนะครับปรับเปลี่ยนทะเบียนให้หมดเรียบร้อยรอเปลี่ยนป้ายอย่างเดียวนะครับรอ รถเก่าป้ายใหม่หรือจะรถใหม่ก็ได้หรือจะออกรถใหม่ป้ายใหม่ก็ได้พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในการบริการต่างๆอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์และขับเคลื่อนนะครับดังนั้นก็เรียนท่านว่าเป็นมิติว่าวันที่10 11 ตุลาคมครับที่โรงแรมณัฐพงศ์นะครับขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังหัวหน้าส่วนราชการนะครับมาร่วมปลุกพลังนะครับสร้างกระแส อยู่หนองบัวฮักหนองบัวใช้ป้ายทะเบียนหนองบัวลำพูด้วยกันนะครับเดี๋ยวรบกวนทางเชิญภาคเอกชนบ้างเชิญทั้งโรตัสนะครับได้บอกกล่าวในมิติของเอกชนประชาสัมพันธ์ให้คนมาหน่อยเหมือนเอาคนมาโรตัสนี่ว่าเอาวันที่10 กับ11 ตุลาให้คนไปร่วมกับเราที่ณัฐพงศ์เชิญท่านผู้จัดการโรตัสครับ
สวัสดีนะคะ ก็ในนาม Tesco Lotus นะคะ ก็ถือว่าเป็นห้างค้าปลีกที่อยู่กับจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะ ไม่ต่ำกว่า 4 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนะคะ ถ้ามีโอกาสในส่วนที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ ให้ทางขนส่งนะคะ เพราะว่าเรามีกิจกรรมร่วมกันอยู่ทุกวันเสาร์ละเรื่องการต่อทะเบียนรถนะคะ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับทางขนส่งได้ ยังมีเวลาอีก เกือบเดือนเนาะ ครึ่งเดือนกว่าๆนะคะ ที่จะช่วยในสิ่งนี้นะคะ ถ้า ตรงนี้เป็นช่องทางที่จะสื่อสารให้กับประชาชนลูกค้าก็ยินดีนะคะ วันที่ 10 11 ตุลาคมนี้จะช่วยประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่ค่ะ
ครับขอบคุณก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาสปอร์ตมาฝากแม่โลตัสไว้เปิดเวทติ้งต่องเปิดให้หน่อยถูกไหมครับ <laughs> นะครับคนก็จะได้ดูว่าของสื่อของท่านต้องยอมรับเอกชนเก่งคือพูดง่ายๆครับก็จะบอกแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้นิดหนึ่งนะครับก็จะไปร่วมกันนะครับส่วนประเด็นที่ท่านขนส่งบอกว่าเดี๋ยวนี้มีลงทะเบียนไว้แล้วล้านเท่าไหร่นะที่ลง
130
130 กว่าคือหมายความว่าท่านยังไม่ลงก็ได้วันที่
ครับ
10 11ไปลงทะเบียนที่หน้างานก็ได้แต่ว่าท่านจะลงล่วงหน้าก็ได้นะครับเพื่อที่รู้ว่าจะมีคนไปขนาดไหนนะครับส่วนรายละเอียดท่านเข้าไปดูได้ว่าหมายเลขไหนราคาเท่าไหร่เบื้องต้นนะครับทำรายละเอียดไว้หมดแล้วนะครับท่านก็ไปเลือกเอานะครับแล้วก็ ผมว่าเป็นความภูมิใจที่เราได้มาอยู่ที่นี่และสิ่งสำคัญอย่างที่ผมเรียนท่านครับเงินทุกบาททุกสตางค์เอามาเพื่อคนที่นี่นะครับเราก็เห็นอยากพลังคนหนองบัวมาร่วมกัน คือพูดง่ายๆได้ทะเบียนรถและได้บุญด้วยนะครับมันก็จะเป็นความสุขแล้วก็ได้เอาเงินตัวนี้มาพัฒนาในสิ่งที่เราขาดนะครับอันนี้คือสรุปเบื้องต้นในภาพรวมทางสื่อมวลชนหรือท่านที่มาร่วมฟังมีข้อสอบถามไหมครับ ท่านป้องปอเปลี่ยนป้ายเชียงรายได้นะต่อไปไปใช้ป้ายหนองบัวแต่ท่านคลังในคนหนองบัวใช้ของหนองบัวอยู่แล้วนะครับ ครับใครใช้ป้ายทะเบียนหนองบัวให้เจริญก้าวหน้านะครับกจนะครับ <laughs> ให้กิจการก้าวหน้านะครับท่าน